ฟิล์มกรองแสงลามิน่ามอบรางวัล Lamina Excellence Awards ประจำปี 2564 เทคโนเซลเฟรผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงลามิน่าจัดพิธีมอบรางวัล Lamina Excellence Awards 2021 แก่ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายที่สร้างยอดขายได้ตามเป้าหมาย และสามารถให้บริการกับลูกค้าได้อย่างยอดเยี่ยม โดยจัดขึ้นภายใต้ระเบียบข้อบังคับของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เน้นความปลอดภัย กระชับ แต่ทันสมัยและอบอุ่น ภายใต้แนวคิด New Lamina Caring Together Fight Firm Future ร่วมสู้ ร่วมสร้าง ร่วมสำเร็จ สู่อนาคตอย่างมั่นคง
ทุกๆ ปีทางบริษัทลามิน่าเนี่ยจะให้ความสำคัญในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายมากนะคะในการที่จะร่วมกันพัฒนาในเรื่องของความรู้ผลิตภัณฑ์และก็การบริการร่วมกันฉะนั้นเนี่ยในช่วงระหว่างปีเราก็จะมีการจัดการมอบรางวัล Lamina Excellence Award เพื่อเป็นไปตามมาตรการของรัฐ เราก็เลยลดขนาดของงานนะคะลงมาเหลือแค่การมอบรางวัลเพียงอย่างเดียว เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวแทนจำหน่าย ที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการร่วมกันพัฒนาการให้บริการการดูแลลูกค้าจนประสบความสำเร็จในด้านงานขาย แล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากบรรดาลูกค้าที่มาใช้งานบริการที่ร้านของตัวแทนจำหน่ายของเราค่ะ ก็อีกงานหนึ่งกำลังจะเข้ามาก็คือ Motor Expo นะคะในช่วงปลายพฤศจิกาจนถึงธันวานะคะ ที่เมืองทองธานีแล้วก็อย่าลืมแวะไปคุยกันที่บูธของฟิล์มกรองแสงลามิน่านะคะ